โอ้ทำอะไรทำอะไรเออไม่ได้กินยังไงไม่ได้ลูก โอ้สุพรรษาหิวน้ำนะครับ แต่ว่าจะกิน จะดูดกับอันนี้ ไม่ได้ลูกมันไม่ใช่สายยางลูกต้องกินตัก
เอาตักเอา
ตักเอาหัดกินลูกหัดกินเออ ตักเปิดแรงนั้นหน่อยจิเปิดแรงนั้นหน่อยเออเออตักตักตัก หิวน้ำนะครับ อ่ากินน้ำก่อน น่ารักมากอ่ะกินตักเร็ว ตักตักตัก ตักเออตัก ตักเออ เออฝึกกินน้ำนะครับ ฝึกกินน้ำที่โดยที่ไม่ต้องใช้สายยางครับผม Baby Elephant so cute
ตักดีๆตักดีๆ
โอ้น่ารักมากเลยครับผม สุพรรษา ไอ น้ำภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร Water ball Baby Elephant Hungry Water <laughs> มันถูกหรือเปล่านี่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่ใช่คนประเทศนอกเนาะแต่เราก็อยากพูดครับผม อ่า ตักตักตัก
ตักดีๆตักดีๆ
อ่า
อืมตักจากด้านล่าง
จับท่อไว้ดีลูกเดี๋ยวหักเออ ปกติแล้วสุพรรษาจะกินน้ำในสายยางนะครับผมกับสายยางแต่ว่าวันนี้น้องออกมาวิ่งเล่นข้างนอกแต่ว่าหิวน้ำแรงนะครับตรงนี้ไม่มีสายยางก็เลย ฝึกให้กินกับ งวงนะครับ พอเอางวงไปตัก
ใส่หมวกกันน็อก
ตัก แล้วก็กรอกใส่ปากนะครับผม น่ารักมากเลยนะครับ โอ้ สุพรรษาฮังกรี หิวน้ำครับผม Welcome to Family SRITHAPTHAI Channel สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
ตักดี
ก่อนกลับบ้านนะครับก่อนพี่ฟิล์มจะกลับบ้านก็มาเที่ยวมาเล่นกันนะครับ อ่าวันนี้น่ารักมากเลย โอ้แต่ว่ากินน้ำเยอะมากเลยครับผม กินน้ำเยอะมาก หิวน้ำนะครับแต่เช้าเลยนะครับ น้องสุพรรษา สาวน้อย สาวน้อยจอมป่วนนะครับผม
ตักแล้วตักแล้ว
ทั้งป่วนทั้งน่ารักนะครับทั้งน่าเอ็นดูนะครับ สุพรรษาของแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ กินน้ำใหญ่เลยครับ อ้าวยังไม่อิ่มเหรอลูกเอออร่อยอร่อยค่ะ หนูกินน้ำเยอะค่ะ
ไม่ง่ายหรอกตักทีละนิดครับ
ฉลาดมากเลยนะครับ ปกติจะกินกับสายยางเนาะ อันนี้เอางวงมาตักใน
เออ
ก๊อกนะครับผม เขี้ยวเริ่มยาวแล้วนะครับสุพรรษา เดี๋ยวไปดูเขี้ยวสุพรรษากันหน่อยครับเขี้ยวเริ่มยาวแล้ว เขี้ยวยาว เออเขี้ยวยาวเขี้ยวยาว โอ้ สุพรรษา hungry water โอ้ baby elephant โอ้ hungry hungry water
กินน้ำทำไม
หิวน้ำครับผม ว้ายน่ารักน่ารัก You hungry
No.
water
No.
and you hungry water You hungry
No.
Oh no oh no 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 Hello What your name
I'm fine, thank you.
<laughs> What your name
ฮะ
กูชื่ออะไร
เออ
What your name
นวินดาสารงาน
โอ้ My name
My name is
My name is
เอาไหม One more one more
Nickname
What your name
Nickname Fuji.
Nickname Fuji.
เอาชัดๆเอาชัด อ่า one more one more Hello What your name
Nickname Fuji.
โอเคโอเคฟูจิ โอเค
พอแล้ววะไปกินที่บ้านต่อ
อ่ะพอแล้วไป อ่ะไปไปไป อ่ะ ไปไปไปเดี๋ยวไปกินที่บ้านต่อไป พอแล้วสุพรรษาไปกินที่บ้านต่อลูกไปกินที่บ้านลูกเออกินที่บ้านน้ำที่บ้านเรา มีสายยางด้วยกินง่ายอิ่มเร็ว อ่า พี่จิพี่ฟิล์มเออ กลับบ้านแล้วครับ
Wow.
You hot
ยี่ห้ออะไร
<laughs> บอกน้องเลยฟิล์ม
คุณร้อนเหรอ
ใช่
โอ้ฟูจินี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ ไม่ได้เรียนอังกฤษกับครูบ้างบ่จิ ฮะจิ ไม่ได้เรียนอังกฤษกับครูบ้างบ่
เรียนอยู่ครับแต่ไม่เข้าใจ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเลยเด้อ วิ่งหน่อยเด้อวิ่งไปถึงรถเด้อวิ่งวิ่งเอา เล่นหน่อยเล่นหน่อย โอ้กินน้ำอิ่มวิ่งไม่ออกนะครับสุพรรษา อ่าไปแล้วเออไปแล้วเออเออ ไปพี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว อ้อมไปทางซอยบ้านลุงเรียนดีกว่าปะ เออ พี่ฟิล์มจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ พาน้องเดินเล่นเที่ยวเล่น สนุกสนานกันไปนะครับผม มามามาลูกมา สุพรรษา เอาใหญ่แล้วไปเล่นดอกกองดินอีกแล้วพี่ฟิล์มมามามาเล่นด้วยกันอีกมา พี่ฟิล์มหนูสนุก พี่ฟิล์มหนูสนุกพี่ฟิล์ม โอ้เล่นดินนะครับช้างเล่นดินนี่คือช้างแบบว่า อุดมสมบูรณ์นะครับผม สมบูรณ์นะครับชอบเล่นดิน โกยดินใส่หลังนี่สนุกสนานใหญ่ใหญ่เลยนะครับผม happy yeah สุพรรษา happy you happy yeah ฟิล์ม happy โอ โอเค มาสุพรรษา เอามากินน้ำกับสายยางไงเด้อกินกับแม่นี่มาแม่ให้สุพรรษากินน้ำหน่อยแม่ อ่าสุพรรษากินน้ำอิ่มมากินน้ำสายยางอีกแล้ว อ่ากิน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 น้ำกินน้ำ อ่า ว้าว สุพรรษา hungry water <laughs> โอเค เอา ลำลาท่านผู้ชมครับ คลิปนี้
ค่ะ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
โอ้
ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง
โอ้ มีการทำมือด้วย yeah
เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอ ขอบคุณสวัสดีค่ะ
yeah yeah โอเค please subscribe, like and share Family SRITHAPTHAI Channel. Thank you, good luck, bye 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 ครับ Let's go.